สวัสดีครับ โจทย์ในวันนี้นะครับดำเป็นฝ่ายเดินรอดครับ เม็ดที่น่าสนใจครับ คือต่อลงมาที่ A นะครับ เพื่อทำพื้นที่กว้างๆหรือเชื่อมแผลตัดที่ B ครับ ลองเลือกกันดูนะครับ โอเคครับ มาพิสูจน์ก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครต่อลงที่ A ตรงนี้นะครับ ถูกต้องนะครับ เพราะว่าเรามีพื้นที่กว้างแล้วก็ไม่ใช่เจ็ดรูปร่างเนี่ย เรามีโอกาสรอดค่อนข้างสูงครับ แน่นอนครับ ตรงนี้คือจุดแบ่งห้องครับ ขาวต้องมาแย่งอยู่แล้วครับ หลังจากนั้นเนี่ยดำเชื่อม ขาวบีบนะครับ เพื่อทำเป็นห้องปลอมนะครับ ตรงนี้เราโยนให้กินเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้กฎห้ามฆ่าตัวตายครับโดยการอัตริกจากด้านนอกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราจะกินแล้วก็มี2ห้องเล็กครับ ซึ่งเป็น2ห้องจริงครับ รูปนี้รอดเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราลองมาดูอีกรูปหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมแผลธรรมดา ขาวจะเริ่มฆ่าเรานะครับ จากการเบียด ดำปิด ขาวทำลายเสาครับ เชื่อมสกัดจุด ปิด แล้วก็ขโมยเสาอีกด้านหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมีแค่ห้องจริงห้องเดียวเราก็ตายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปนี้เชื่อมธรรมดาที่ดำหนึ่งไม่ได้นะครับ ต้องต่อลงนะครับ โอเคครับ พบกันใหม่โจทย์หน้าครับ สวัสดีครับ